ธนบัตรห้าร้อยบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรห้าร้อยบาทแบบสิบเอ็ดไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ด้านหน้าธนบัตร พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้นะครับพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ประกาศใช้ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองห้าหนึ่งแปด ขนาดของธนบัตร แปดจุดสองห้า คูณ สิบหก เซนติเมตร สำหรับลายน้ำนะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีม่วงนะครับ ด้านหลังธนบัตรพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาส่องธนบัตรให้ชมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวเลขห้าร้อยไทยนะครับ ตัวเลขนะครับขอบขาวหรือขอบซ้อนนะครับ ต่อมานะครับมุมซ้ายด้านล่างธนบัตรนะครับ เป็นตัวเลขห้าร้อยอาราบิกนะครับ นะครับขยายขึ้นมานะครับด้านในตัวเลขนะครับก็จะมีลายนะครับ มีความสวยงามนะครับ ลายเส้นนะครับมีความละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับด้านล่างธนบัตรนะครับก็มีลวดลายประกอบธนบัตรนะครับ ต่อมานะครับมุมขวาด้านบนธนบัตรนะครับเป็นตัวเลขห้าร้อยไทยนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ตัวเลขนะครับขอบ ซ้อนนะครับ ด้านในตัวเลขนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ สำหรับพื้นขาวตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ตอนนี้ก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพด้านหน้าธนบัตรนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ลายน้ำนะครับก็จะอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ลายน้ำนะครับก็สามารถมองเห็นได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะมาส่งธนบัตรด้านหน้าให้ชมนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นพระครุฑผ่านะครับ สำหรับตรงนี้นะครับมุมซ้ายด้านล่างธนบัตรนะครับ ลายเส้นนะครับมีความสวยงามคมชัดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ตัวอักษรนะครับขอบซ้อนนะครับ ด้านในตัวอักษรนะครับก็จะมีลายแนวขวางนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับอักษรข้อความห้าร้อยบาท ตัวอักษรนะครับขอบซ้อนนะครับ มีลายแนวขวางอยู่ด้านในนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นหมวดอักษรนะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ หมวดอักษรนะครับแปดสาม มม้า สำหรับหมายเลขธนบัตรนะครับ สามสี่เก้า หนึ่งแปดสอง นะครับ ต่อมานะครับด้านบนธนบัตรนะครับ เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ หมวดอักษรนะครับ แปดสิบสาม อาร์ หมายเลขธนบัตร สามสี่เก้า หนึ่งแปดสอง นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับมุมขวาด้านล่างนะครับ เป็นตัวเลข ห้าร้อย อาราบิกนะครับ นะครับความสวยงามคมชัดของธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ